สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ผัดพริกแห้งกันครับ ใครที่ชอบเมนูเผ็ดๆแซ่บๆแนะนำเลยครับ ส่วนผสมอยู่ท้ายคลิป อัตราส่วนอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิป ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เราจะมาเริ่มที่หมักไก่กันก่อนเลยนะครับนำไก่ใส่ภาชนะครับ แล้วก็ใส่เกลือครับ เราไม่ได้หมักอะไรมากนะครับ ใส่แค่เกลือกับผงปรุงรสนะครับ เราจะไปเน้นที่น้ำซอสนะครับ อันนี้หมักไก่เพื่อเราจะนำไปทอดให้พอมีรสชาตินะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบครับ เราจะใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ แป้งทอดกรอบใส่บางๆนะครับ เคลือบบางๆ เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ ครับ ประมาณนี้แหละครับ แล้วพักรอไว้ครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้ครับ ต่อที่คั่วพริกกันเลยนะครับ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปเลยครับ เราจะคั่วให้พอพริกหอมนะครับ ไม่ได้คั่วจนกรอบจนดำนะครับ คั่วให้พอได้กลิ่นฉุนๆนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ พอได้กลิ่นฉุนแต่จมูกก็พอแล้วครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะนำไปตำนะครับ ไปตำหยาบๆนะครับ เราจะมาต่อที่ทอดไก่กันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ให้ร้อนจัดควันขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ สังเกตว่าน้ำมันจะเดือดขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ ก็ให้ใส่ไก่ลงไปเลยครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับ ในการทอดครับ รอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับ พอไก่เซ็ตตัวดีแล้วเราก็ขยับได้นะครับ ติดกันนี่เราแกะทีหลังได้นะครับ ทอดให้พอด้านนอกเหลืองกรอบนะครับ ข้างในนุ่มๆนะครับ ต้องไม่ต้องกรอบทั้งในทั้งนอกนะครับ เราถึงได้ใช้ไฟแรงในการทอดนะครับ พอสุกเหลืองประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเหลืองเข้มนะครับ เหลืองอ่อนๆประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ตักไปพักเลยครับ ทอดไก่เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มที่ขั้นตอนการผัดกันเลยนะครับ ใช้กระทะใบเดิมครับ น้ำมันทอดไก่ตักออกครับ เหลือไว้นิดหน่อย แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พอกระเทียมหอมก็ใส่น้ำปลาเลยครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ เติมน้ำเปล่าลงไปครับ อัตราส่วนนี่ผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็เคี่ยวน้ำซอสของเราสักพักนะครับ ให้พอมีความข้นหนืดเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นของเราครับ พริกที่เราคั่วแล้วก็ไปตำหยาบๆไว้นะครับ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ ตอนนี้หอมมากนะครับ กลิ่นนี้ยั่วยวนมาก ทำง่ายนะครับ เมนูนี้ไม่ได้ทำยากเลยนะครับ ขั้นตอนไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่ไก่ของเราเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับกับน้ำซอส ปิดท้ายที่ต้นหอมซอยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ไก่ผัดพริกแห้งครับ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ไก่ผัดพริกแห้งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมมากครับ น่ากินมากครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรนี้ครับ แนะนำเลยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีปีกกลางไก่ครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้นะครับ ต้นหอมครับ พริกแห้ง แป้งทอดกรอบ กระเทียมสับ ใบมะกรูดฉีกครับ น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย เกลือป่น ผงปรุงรสครับ